กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาคลอเคล้าเอาไปพนอ ไม่ช่วยยกเข็มขึ้นเลยมันค้างอ่ะมันค้าง
อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
Society เช่นเคยนะคะเวลา
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณค่ะ มาพบกับเราสองคนค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์ร้องเพลงกำลังเคลิ้มเคลิ้มอยู่เลยค่ะอาจารย์
ครับ นี่กำลังจะบอกว่า
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยมีตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ทำไมไม่หาโอกาสที่จะหัวเราะทำไมไม่หาโอกาสที่จะยิ้ม
อืม ค่ะ
ทำไมไม่หาโอกาสที่จะร้องเพลงบ้าง
ดูรายการเรานี่แหละค่ะอาจารย์
เนี่ยอย่างเพลงในวงการเกษตรเนี่ยมีเยอะนะอย่างเมื่อกี้ก็เพลงเกี่ยวกับกุหลาบใช่ไหม
ค่ะ แสดงว่าวันนี้ค่ะ
กุหลาบเวียงพิงเขาเหมือนถึงหมายถึงว่าสาวชาวเหนือใช่ไหมอย่างถ้าเป็นชาวสวนก็
อ่า ค่ะ
โอ้ อกสาวชาวสวน
อืม
นอนหัวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน
โอ้
เนี่ยเออเป็นสาวที่กำลังเปล่าเปลี่ยวใจหา
<laughs> อ๋อ
หนุ่มไม่มาเลยอะไรประมาณนี้
มีความหมาย ค่ะ แสดงว่าวันนี้ต้องพูดถึงกุหลาบแน่
ต้องคุยเรื่องกุหลาบแน่ ใช่ แต่กุหลาบเวียงพิงหมายถึงสาวชาวเหนือ
<laughs> ค่ะ อืม
ที่สวยงามนะ
ค่ะ
ทีนี้พูดถึงกุหลาบ
มี
ทำไมเขาใช้ดอกกุหลาบเป็นดอกไม้แห่งความรัก
ค่ะ ค่ะ
เออลองลองเดาสิลองลองเดาสิ
ทำไมคะอาจารย์ กลิ่นสี
เออ
ใช่ไหมคะอาจารย์
บางคนก็บอกว่าเพราะสีมันสวย
อืม
บางคนก็บอกว่าที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์เพราะกุหลาบมีหนามจับต้องยาก
อ๋อทิ่มแทง
ผู้ใดจับต้องความรักมันก็จะจะพบความเจ็บปวด
<laughs> ต่างๆนานาค่ะ
คนก็บอกว่ามันมีความสวยงามแต่ถ้าในฐานะนักโรคพืช
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะบอกว่า เพราะกุหลาบเป็นพืชที่ดูแลยาก
อืมมีกี่ประเภทคะอาจารย์
หน้าฝนก็เป็นโรคอย่างหน้าหนาวก็เป็นโรคอย่างหน้าร้อนก็เป็นโรคอย่างหนึ่ง
ค่ะ มีกี่ประเภทคะอาจารย์
หนูเคยเห็นดอกกุหลาบดอกยังไงมั่งดอกโตๆเคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะ
อ่า อันนั้นเขาไปปลูกไว้เพื่อเป็นกุหลาบตัดดอก
อืม
หนูเคยเห็นดอกกุหลาบดอกเล็กๆที่เขาตั้งไว้ตามออฟฟิศ
เล็กๆเลย เคยเห็นค่ะ
นะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะแต่ว่าใหญ่กว่านี้หน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็เรียกกุหลาบหนู
อืมกุหลาบหนู
กุหลาบหนูไม่ใช่กุหลาบของหนูนะ
ค่ะ
กุหลาบหนู
<laughs> เพราะว่าดอกมันเล็ก
นะฮะ หนูเคยเห็นกุหลาบที่เขาเอาไปร้อยพวงมาลัยแล้วเวลา